ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม blox fruits อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรหัส blox fruits นะ เออว่ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แบบของไม่เยอะหรอก อืมนะของไม่เยอะ โอเคนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาไม่นะ นี่ โอเคนะครับทุกคนก่อนที่จะไปดูการรีวิวรหัสอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ปีนี้ขอแบบถึงห้าสิบ sub ก็พอแล้ว <laughs> ดีใจแล้วดีใจแล้ว โอเคทุกคนมามาดูอันแรกกันเลยนะครับ เวลเวลตันนะ ตังเหลือล้านกว่าแล้ว <laughs> ไอเทมมาดูไอเทมกันเลย นี่คือดาบแดงนะ <laughs> ดาบแดง ขาดแค่ยูรุอันเดียวนะทุกคน นี่มีหมดเลย ไม่หมดหรอกนะ ยังบางอันก็ไม่ได้หาขี้เกียจนี่อาวุธก็มีไม่เยอะนะครับ ดาบ พอเล่นเออพอเล่นแหละ ต่อไปปืนนี่โซกิต้าโอ้จะไปอะไรกันตรงนี้เนี่ยเฮ้ย โอเคมีปืนนะครับ ของแต่งก็ขาดแว่นดูฟ้ากับผ้าคลุมหนวดดำนะครับทุกคนนี่โคตรเสียดายหาหาแต่มันไม่ drop นะเออ drop ยากอะต่อไปผลปีศาจนี่ผลผลอะไรวะโซไม่ใช่โซดิผลผลเงาเออภาษาไทยก็ได้ เงาสายฟ้า ผลผลผลที่ดูแพงแต่แม่งโคตรกาก ผลพาวนะครับทุกคนสันมีผลก็มีไม่เยอะนะครับทุกคนมีแค่นี้แล้วก็ต่อไปคือชิ้นส่วนนะเขาไม่ใช่ชิ้นส่วนเออชิ้นชิ้นส่วนก็ได้ <laughs> มีแค่นี้นะทุกคนโอเคต่อไป game pass ไม่ต้องดูหรอกนะทุกคนไม่มีสักอย่าง <laughs> ไม่มีสักอย่าง game pass นี่ของที่ใช้ก็มีนะแค่นี้หมัดเอ้ยผลพระดาบ อะไรความเร็วอ๋อเผา skill เผานะเออหลอนแล้วหลอนหลอนหลอนเติมจนหลอน <laughs> หยอกหยอกโอเคนะครับทุกคนต่อไปก็ให้ดูอะไรต่ออ๋อสีอาคิสีอาคิเอาทำไมกองเงินไม่โหลดเดี๋ยวเดี๋ยวลงยากลงเย็นเหลือเกินเอาลงไปสิเฮ้ยลงเออสวยมามาดูที่สีอาคิก่อนเลยนะสีอาคิก็มีตามนี้นะครับทุกคนสีส้มโซดานะอะไรเนี่ยอันนี้อ่านไม่ออกนะดูวายสีฟ้านี่มีสีเรนโบว์เรนโบว์มีสีเรนโบว์นะเอาปิดโอ้ยออกแล้วนี่สีหายากเรนโบว์เรนโบว์นะครับทุกคนนี่ต่อไปก็ฉายาฉายาก็มีน่าจะมีแทบทุกคนนะเออมีเหมือนกันแทบทุกคนนี่มีนี่เลยอะไรไม่รู้ฉายาก็นี่มีตามนี้นะนี่ มีไม่เยอะนะครับทุกคน น้อยน้อยถือว่าได้น้อยแหละอืม โอเคน่าจะมีอะไรรีวิวต่อ ไม่มีแล้วมั้ง รหัสผมก็มีแค่นี้แหละนะเออ มารีวิวสั้นๆนะสั้นจริง <laughs> สั้นจริงๆอ่ะ เอาขึ้นขึ้นสิเฮ้ยขึ้น โอ้ย เล่นในโน้ตบุ๊กก็แบบนี้ อ๋อทุกคนถ้าภาพแบบภาพแบบกังๆนะถ้าภาพแบบดูแบบ เออมันไม่มีความละเอียดนะเพราะว่าเอาละเอียดนะเพราะว่าเปิดละเอียดไม่ได้นะโน้ตบุ๊กกูจะพัง <laughs> โน้ตบุ๊กกูจะพัง ฮาคิผมเป็นฮาคิสังเกต วี สอง นะครับ นี่ เฮ้ยเขาใช้ผลโมจี้โมจี้จับโมจี้มาย่างกิน คนนี้ เฮ้ยเขาจะท้า พี พี เหรอ บอกเลยนะครับทุกคน พี พี ผมนี่โคตรโหดเลยเออมาแจกค่าหัวอะไรอย่างนี้โหดเกิน เครน นี่เครนผมก็มีกี่คนไม่กี่คนนะแค่นี้ค่าหัวก็ อ้าวทำไมเหลือสองจุดอ๋อสองจุดห้าเก้า เฮ้ยจะสองจุดหก เอ็ม แล้ว โอเคก็มีไม่เยอะนะทุกคนแค่นี้ อาจจะแบบอนาคตอาจจะแบบ ทำผลดาร์กตื่นอะไรนี้ถ้าได้เล่นนะทุกคน ทำอะไรดีนะ โอเคคลิปนี้นะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเออมาแบบสั้นๆนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายมีแค่นี้แหละเออ ไปละ